ตอนนี้สื่อดังทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น CNN BBC Reuters Euronews Times of India ต่างรายงานข่าวว่าเทศกาลสงกรานต์ของไทยนั้นกำลังจะมีการจัดอย่างยิ่งใหญ่ในเดือนเมษายนนี้ ซึ่งนั่นทำให้ชาวต่างชาติรู้จักประเทศไทยมากขึ้น และยังเป็นการกระตุ้นยอดนักท่องเที่ยวให้มีจำนวนมากขึ้นในทุกๆปี แต่ว่าฝั่งทางประเทศเพื่อนบ้าน ตั้งแต่หน่วยงานรัฐ ยันประชาชนยังอยากจะพยายามก๊อปปี้สงกรานต์ให้เหมือนไทย นอกจากจะถูกต่างชาติมองว่าไปจองก๊อปปี้แล้ว ก็ยังเป็นการโปรโมทสงกรานต์ให้กับประเทศไทย ให้มีค่าสูงขึ้นมากยิ่งขึ้น โดยบางคนก็วิเคราะห์นะคะ ว่าความคิดแบบนี้พยายามอยากจะแบ่งยอดนักท่องเที่ยว แต่จริงๆแล้วก็ไม่มีความพร้อมเลย ซึ่งสรุปก็กลายเป็นผลักนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวเมืองไทยเพิ่มมากขึ้น แทนที่จะพยายามสร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง ให้ทั่วโลกนั้นรู้จัก กลับมาสนับสนุนกิจกรรม ตามแคมเปญของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โดยก่อนหน้านี้นะคะ ทางด้านกระทรวงวัฒนธรรมกัมพูชาได้ออกจดหมายออกมาเบรกข่าวว่าตอนนี้กัมพูชาค่อนข้างจะเป็นทางการเกี่ยวกับปี 2567 นี้ว่าเมืองเสียมเรียบจะไม่มีการจัดงานสงกรานต์โดยมีเหตุผลก็เพราะว่าประเทศไทยได้ขึ้นทะเบียนสงกรานต์กับยูเนสโกแล้ว แต่อย่างไรก็ตามยังไม่ได้มีการยืนยันว่าจะมีการจัดงานสงกรานต์อังกอร์หรือไม่ ซึ่งได้มีการกล่าวถึงนายมาศฤทธีที่ออกมาให้ข้อมูลบิดเบือนทำให้กระทรวงวัฒนธรรมกัมพูชานั้นเสียหาย เนื่องจากประเพณีสงกรานต์น่าจะมีการจัดงานทั่วกัมพูชา ซึ่งหลังจากที่มีการประกาศข่าวนี้อย่างเป็นทางการ กระทรวงวัฒนธรรมกัมพูชาก็ได้รีบออกจดหมายมาเบรก บอกว่ามีแค่ตัวเองเท่านั้นที่จะพูดแบบนั้นได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปฟังใครเด็ดขาด เนื่องจากประเพณีสงกรานต์จะมีการจัดขึ้นทั่วประเทศกัมพูชา และการขึ้นทะเบียนของประเทศไทยนั้นไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการจัดงานในประเทศใดประเทศหนึ่ง โดยเฉพาะกัมพูชา ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมก็ไม่ได้ออกมายืนยันว่าตกลงแล้วในปี 2024 นี้จะมีการจัดงานอังกอร์สงกรานต์หรือไม่ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ ตอนนี้ก็ได้เริ่มมีภาพโปรโมทออกมาเกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์บอกว่าเป็นการโปรโมทอังกอร์สงกรานต์แต่ว่าดูลักษณะคล้ายๆกับงานลอยกระทง มีชาวกัมพูชาสวมสบายถือกระทงใบตองมาเล่นน้ำ เรียกกันว่าเหมือนจะพยายามผสมทุกอย่างที่เป็นไทย แล้วก็ลืมอัตลักษณ์เขมรไปอย่างสิ้นเชิง พยายามจะทำทุกอย่างตามสูตรของการท่องเที่ยวไทย เพื่อที่จะพยายามดึงนักท่องเที่ยวให้เข้าไปเที่ยวยังประเทศตัวเอง แต่จริงๆก็น่าจะไม่สามารถทำได้ โดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่างานสงกรานต์เนี่ยจัดได้จัดดีๆนะ แต่ระวังจะมีต่างด้าวมาล้วงกระเป๋านักท่องเที่ยว บางคอมเมนต์บอกว่านักธุรกิจเอกชนไทย มีโปรเจกต์ใหญ่ๆเอาไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นการส่งเสริมความยิ่งใหญ่อลังการ สงกรานต์โลกจะต้องมาเที่ยวในเมืองไทย บางคอมเมนต์บอกว่าอยากให้ระวังเรื่องความปลอดภัยด้วยนะคะ อยากให้ตรวจเข้มเยอะๆ ตำรวจคงจะต้องเหนื่อยหน่อย แต่ว่าต้องระวังประเทศข้างเคียงค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาพยายามจะเป็นต้นตำรับสงกรานต์อยู่ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนนี้ประเทศไทยพร้อมแล้ว นักท่องเที่ยวต่างชาติก็พร้อมแล้ว มีการจัดงานทั่วไทยตลอดทั้งเดือนเมษายนแบบนี้ เล่นกันให้เปื่อยกันไปเลยค่ะ บางคอมเมนต์บอกว่าอยากให้คิดให้ครบ 360 องศาสำหรับประเทศไทย อยากให้เจ้าหน้าที่ทุกส่วนมีการเตรียมความให้พร้อม อย่าคิดแต่เรื่องเงินอย่างเดียว ควรจะมีการจัดระเบียบและคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นพิเศษ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าน่าสงสารจังเลยนะประเทศข้างเคียงเนี่ย พยายามทำเป็นตัวตลกแห่งอาเซียน พยายามสร้างภาพจำโดยใส่ชุดไทยแบบมั่วๆ ถ้าออกมาดีคงจะคิดว่าตัวเองได้กำไร แต่ถ้าออกมาไม่สวยก็จะโยนอีก บอกว่าไม่ใช่ของตัวเอง เป็นความคิดที่แย่มากๆ ทำตัวมาขอไทยให้หลีกทางให้ อยากจะเคลมทั้งลอยกระทง อยากจะเคลมทั้งสงกรานต์ พยายามสร้างภาพจำในยุคอินเทอร์เน็ต หลอกได้ก็เฉพาะคนในประเทศนั่นแหละ ตอนนี้ชาวต่างชาติเขารู้แล้วว่างานสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่จะต้องมาเที่ยวในเมืองไทยทั้งนั้น บางคอมเมนต์บอกว่าเห็นภาพถือกระทงไปสงกรานต์นี่ไม่เข้าใจเลย คิดได้หรือเปล่า ตอนหน้าร้อนเนี่ยนะ ใครเขาจะไปลอยกระทง เจอแต่โคลนละสิ ทำตัวเป็นเจ้าของวัฒนธรรม คิดอะไรดีๆไม่ได้เลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอังกอร์สงกรานต์เนี่ย จังหวัดเสียมเรียบ เขาบอกว่าเขาพยายามจัดมา10 กว่าปีแล้วนะ ก่อนหน้านี้ออกมาแถลงข่าวซะใหญ่โต พยายามจะโปรโมทสงกรานต์ให้ทั่วโลกนั้นรู้จัก เขาอุตส่าห์ลงทุนสร้างสนามบินใหม่ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวกัมพูชาโดยเฉพาะ บางคอมเมนต์บอกว่าตอนนี้หากพูดถึงชุดไทยคงจะไม่ไหวแล้ว เพราะว่าตอนนี้ประเทศข้างบ้านเขาคงจะรู้สึกอบอุ่นที่ได้สวมชุดไทย แต่ว่าพอคนไทยเห็นประเทศข้างบ้านมาใส่แบบนี้ เรารู้สึกตลกเหมือนกับคนที่ไม่มีวัฒนธรรมมาแย่งชุดไทยใส่สบายไป คนไทยคงจะรู้สึกแปลกๆ ที่ทำไมคนเขมรมาใส่แบบนี้ คนละชาติกัน แต่ทำไมไม่มีศักดิ์ศรีบ้างเลย อย่าหาว่าดูถูกกันนะ แต่ใส่แล้วไม่ใช่จริงๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าโดยเฉพาะ 4-5 ปีหลังเนี่ย กัมพูชาพยายามจะใส่ชุดไทยหมดเลย แล้วก็โปรโมทว่าเป็นประเพณีของตัวเอง พยายามจะทำให้ต่างชาติเข้าใจผิด โดยเฉพาะเทศกาลสงกรานต์ บางคอมเมนต์ก็บอกว่างานสงกรานต์ปีนี้ จริงๆแล้วอยากจะให้มีการแสดงโชว์วัฒนธรรมหลายๆรอบนะคะ อย่างน้อยขอให้แสดงสัก3รอบ เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่พลาดโอกาสชม ยังสามารถมาดูได้ในรอบต่อๆไป โดยเฉพาะการจัดงานแสดงวัฒนธรรมไทย ปีที่แล้วที่จัดขึ้นที่ไอคอนสยาม คนนั้นแน่นมากๆ ขนาดคนไทยยังเข้าไปดูไม่ได้เลย เพื่อนบางคนในห้างก็ออกมาบอกว่าน่าเสียดาย มีการแสดงแค่เพียงรอบเดียว จริงๆแล้วการแสดงวัฒนธรรมไทย ชาวต่างชาตินั้นชื่นชอบมากๆ ควรจะมีการจัดแสดงหลายๆรอบ จะทำให้คนต่างชาตินั้นรู้ว่าวัฒนธรรมไทยและประเพณีไทย รวมถึงเครื่องแต่งกายไทย ในเทศกาลสงกรานต์นั้น มีความสวยงามและอลังการขนาดไหน บางคอมเมนต์บอกว่าแต่งชุดไทยไปเล่นสงกรานต์เลยทั้งประเทศ คงจะน่าดูชมไม่ใช่น้อย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเห็นตอนนี้เขมรนั้นมีตั้งกลุ่มขึ้นมา ว่าตอนสงกรานต์จะเข้ามาเที่ยวในเมืองไทยต้องระวังนะ จะต้องมีการตรวจตาให้ดี โดยในปีนี้นะคะ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงวัฒนธรรมและกระทรวงมหาดไทย ได้มีการจับมือกันจัดงานมหาสงกรานต์ World Water Festival 2024 เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ 2567 โดยมีการจัดงานยิ่งใหญ่ และผลักดันซอฟต์พาวเวอร์เทศกาลสงกรานต์ประเทศไทย ให้ติด1ใน 10 festival ของโลก โดยจะมีการจัดงานระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 เมษายน ปี 2567 บริเวณถนนราชดำเนินกลาง และท้องสนามหลวง โดยในงานจะมีไฮไลท์การจัดกิจกรรมขบวนรถพาเหรดมหาสงกรานต์ในวันที่ 11 เมษายน โดยจะมีการเริ่มต้นขบวนจากสะพานผ่านฟ้าลีลาศผ่านบริเวณถนนราชดำเนินกลาง และไปสิ้นสุดที่ท้องสนามหลวง นอกจากนี้ในงานยังได้มีขบวนพาเหรดกว่า 20 ขบวน ได้แก่ขบวนรถพระพุทธรูป ขบวนรถเทพีสงกรานต์ประจำปี 2567 มโหธรเทวี เสด็จไสยาสน์ลืมเนตรเหนือหลังนกยูง ขบวนรถพาเหรด 16 จังหวัด ประกอบด้วย 5 จังหวัดที่มีอัตลักษณ์การจัดเทศกาลสงกรานต์ที่โดดเด่น โดยเป็นกลุ่มจังหวัดที่ประเทศไทยนำเสนอเพื่อขอขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ได้แก่เชียงใหม่ ขอนแก่น ชลบุรี สมุทรปราการ นครศรีธรรมราช และมีกลุ่ม 5 จังหวัดนำร่อง ได้แก่เชียงราย หนองคาย พิษณุโลก สงขลา บุรีรัมย์ และกลุ่มจังหวัดอื่น ๆ ที่มีศักยภาพ และมีการจัดงานประเพณีสงกรานต์ที่มีเอกลักษณ์ 6 จังหวัด ได้แก่พระนครศรีอยุธยา นครพนม ลำปาง เลย สุโขทัย และภูเก็ต โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้มีการเตรียมประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ความสวยงามของวัฒนธรรมประเพณีไทย ไปสู่สายตาชาวต่างชาติทั่วโลก โดยมีการร่วมกับพันธมิตรสื่อมวลชนระดับโลก ไม่ว่าจะเป็น CNN และ BBC ในการนำเสนอคอนเทนต์สงกรานต์ของประเทศไทย ผ่านสื่อประชาสัมพันธ์หลากหลายรูปแบบ และยังมีการเตรียมการเผยแพร่โฆษณา ผ่านทางช่องทางสตรีมมิ่งยอดนิยม ในตลาดจีน ไต้หวัน ฮ่องกง และกลุ่มประเทศอาเซียน โดยมีการเชิญเซเลบริตี้และอินฟลูเอนเซอร์ชาวต่างชาติที่มีชื่อเสียง เดินทางมาสัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวประเทศไทย ในช่วงเทศกาลสงกรานต์อีกด้วย พร้อมกับเป็นการส่งต่อความรู้สึกที่เกิดขึ้นในระหว่างการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทย ให้เป็น Amazing Thailand Your Stories Never End.